จงดุอาให้กับหัวใจของตัวเอง อัลลอฮฺตะอาลา พระองค์คือผู้พลิกผันหัวใจของมนุษย์ อำนาจของพระองค์จึงอยู่เหนือหัวใจของมนุษย์ทุกคน บางครั้งพระองค์ใส่ความกลัวลงไปในหัวใจของศัตรู แต่บางครั้งพระองค์ก็ถอนความกลัวออกจากหัวใจของศัตรู และใส่ลงไปในหัวใจของเราแทน มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นในโลกที่ลี้ลับแห่งนี้ หัวใจของมนุษย์คือหนึ่งในความลี้ลับนั้น และเราต้องตระหนักว่าหัวใจของมนุษย์นั้นพลิกผันไปได้ด้วยอำนาจและการอนุมัติจากพระองค์ เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ต่างๆ ในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนาน ล้วนมาจากการพลิกผันของหัวใจมนุษย์ ภายใต้อำนาจและการอนุมัติจากพระองค์ เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจของเราอ่อนแอ รู้สึกเศร้า หดหู่ และหมดสิ้นพลัง ขอให้เรารับรู้ว่าผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้มีแต่พระองค์เท่านั้น จงหยุดคิดทบทวนและดุอาวิงวอนขอ ขอให้หัวใจกลับมาเข้มแข็งและหนักแน่น ขอให้หัวใจกลับมามีอีหม่านที่เชื่อมั่นอย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆ ขอให้หัวใจกลับมาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ขอให้หัวใจกลับมาอยู่ในสภาพที่นิ่งสงบถอนสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากหัวใจ
เราจะต้องขอให้พระองค์ถอดและมั่นคง
และใส่สิ่งที่ดีต่างๆลงไปแทน ขอให้พระองค์ถอดถอนความเห็นแก่ตัวออกไปจากหัวใจ และใส่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ลงไปแทน ขอให้พระองค์ถอดถอนความหวาดกลัวออกไปจากหัวใจ ขอให้พระองค์ใส่ความกล้าหาญลงไปแทน ขอพระองค์ถอดถอนอัคลักษณ์ที่ไม่ดีและสิ่งที่น่าเกลียดทั้งหลายออกไป และใส่อัคลักษณ์ที่ดีและความมีเกียรติทั้งหลายลงไปแทน จงดุอาให้กับตัวเราเองก่อนที่จะดุอาให้กับคนอื่น และจงดุอาให้กับหัวใจของเรา ก่อนที่จะดุอาให้กับเรื่องอื่นๆ จงดุอาให้หัวใจมั่นคงกับเตาฮีด มีอิคลาสและตักวา อย่าได้มีชิรีกริยะและซุมอะ จงดุอาให้หัวใจมั่นคงกับการภักดีต่อพระองค์ และรังเกียจทุกสิ่งที่ฝ่าฝืนพระองค์ และจงจดจำไว้เสมอว่าจะมีหัวใจที่ดีงามเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่สวรรค์ของพระองค์ และอย่าได้ลืมเป็นอันขาดว่ามีแต่พระองค์เท่านั้นที่จะพลิกผันหัวใจของมนุษย์ได้ เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลลาห์ ขอให้สิ่งเหล่านี้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการดำเนินชีวิต อินชาอัลลอฮ์